สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ ผมวิทยาจากไร่วิทยานะครับ วันนี้พามาเยี่ยมชม แปลงผลิตเมล็ดพันธุ์หญ้า กินีสีม่วงนะครับ แปลงนี้ปักดำต้น พันธุ์ได้ประมาณ 1 เดือนนะครับ ก็ ฝนลงดีครับในพื้นที่ปลูกเมล็ดนะครับ ฝนลงค่อนข้างดี ทำให้ต้น พันธุ์ของเราค่อนข้างสวยครับผม ก็ชุดนี้ อีกประมาณสัก2 เดือนนะครับ ประมาณ พฤศจิกายนนะครับ เราก็จะทำการเก็บเมล็ดนะครับ ซึ่งเมล็ดพันธุ์ของเรา จะคัดด้วยเครื่องนะครับ คัดด้วยเครื่องทุกเม็ดเลยครับผม ก็ เรามีลูกไร่ที่ปลูก หญ้ากินนีสีม่วงให้กับทางไร่วิทยา ไม่ต่ำกว่า 30 ครอบครัวนะครับ ในส่วนของหญ้ากินนีสีม่วงครับผม ก็ แปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างจะสวยงาม ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวพาไปชมแปลงต่อไปครับผม